สวัสดีครับผมนะวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามาพบเจอกันอีกนะครับผมวันนี้มีข้อมูลที่น่าสนใจนะนะครับที่มาอัปเดตกันสำหรับเดือนหน้านี้นะครับก็คือเดือนสิงหาคมนะนะครับก็มีหลายเรื่องนะครับแต่ว่าเรื่องที่สำคัญเนี่ยนั่นคือในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับเขาก็ยังมีการจ่ายสิทธิสวัสดิการนะครับซึ่งใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็ยังจ่ายอยู่นะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับรวมไปถึงในเรื่องของนะครับเบี้ยช่วยเหลือพิเศษสำหรับผู้สูงอายุนะสำหรับเดือนหน้านี้ก็คือเดือนสิงหาคมนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับขออนุญาตพูดคุยเรื่องนะครับเงินช่วยเหลือพิเศษนะครับสำหรับผู้สูงอายุก่อนนะสำหรับเดือนกรกฎาคมนะฮะก็คือจ่ายเรียบร้อยแล้วนะสี่เดือนรวดเลยนะครับผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับทีนี้สำหรับท่านไหนที่นะครับผมเป็นผู้สูงอายุนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าทั่วประเทศเลยที่ท่านลงทะเบียนนะครับแบ่งเป็นสี่ช่วงอายุด้วยกันเนี่ยน่าจะรับทราบดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพูดถึงนะครับเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับผมก็จะได้รับนะครับผมจริงๆเนี่ยสองเด้ง เด้งแรกเนี่ยนะครับผมก็คือช่วงวันที่สิบสิงหานะครับหรือว่าสิบของทุกเดือนเนี่ยสำหรับผู้สูงอายุเขาก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วนะครับตามเรทปกตินะก็คือถ้าช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีเนี่ยนะก็จะได้รับหกร้อยบาทนะครับอันนี้คือเป็นเป็นลักษณะที่ได้รับปกติ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีนะครับก็ได้รับเจ็ดร้อยบาทนะครับแปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีก็ได้รับแปดร้อยบาทและก็ช่วงอายุเก้าสิบปีขึ้นไปเนี่ยนะฮะก็ได้รับ หนึ่งพัน บาทนะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ได้รับเบี้ยยังชีพปกตินะของทุกๆเดือนอยู่แล้วนะสำหรับนะครับในส่วนของวันที่สิบนะครับเด้งที่สองนะครับก็รับต่อเนื่องนะสำหรับวันที่สิบเก้าสิงหาคมนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการจ่ายแต่ว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยก็จะได้รับนะครับก็ปกติเลยนะถ้าช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีอันนี้เพิ่มพิเศษอีกหนึ่งร้อยบาทนะในวันที่สิบเก้าสิงหาคมนะครับ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีนะครับอันนี้ได้รับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะนี่คือเด้งที่สองเนาะนะครับเดือนสิงหาคมแล้วก็ช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีอันนี้ได้รับนะครับวันที่สิบเก้าสิงหาสองร้อยบาทแล้วก็อายุเก้าสิบปีขึ้นไปนะครับผมก็จะได้รับในวันที่สิบเก้าสิงหาคมเด้งที่สองเนี่ยก็คือสองร้อยห้าสิบบาทนะอันนี้ก็เป็นลักษณะอัปเดตกันนะครับแล้วก็เหลือเดือนสุดท้ายก็คือเดือนกันยายนนะครับก็คือเข้าวันที่สิบเก้ากันยายนนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะที่อัปเดตกันในเรื่องแรกนะครับเรื่องที่สองต่อเนื่องนะครับในมุมของการที่ได้รับสิทธิ์ปัจจุบันนี้แล้วก็มีกำหนดคร่าวๆรายละเอียดเนี่ยนะมาอัปเดตให้กับสมาชิกท่านได้รับทราบเกี่ยวกับการเตรียมพร้อมการลงทะเบียนนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนปี สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้ก็เริ่มมีรายละเอียดละนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับสำหรับนะครับประจำเดือนหน้าสิงหาคมเนี่ยนะครับต้องบอกว่ารายการใหญ่ๆนะครับผมก็ยังปกติไม่ได้มีเพิ่มหรือไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับสำหรับวันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ยนะครับก็จะได้รับในส่วนของวงเงินซื้อสินค้านะครับสองกลุ่มก็คือสองร้อยนะฮะกับสามร้อยบาทอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือนนะฮะของท่านนะครับนี้ได้รับปกติอยู่แล้วนะสองร้อยหรือสามร้อยบาทเนี่ยนะครับในวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ มีในส่วนของส่วนลดนะครับค่าก๊าซหุงต้มนะอันนี้ก็จะได้รับนะครับในเรื่องของถ้าพูดถึงเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาคมแล้วก็เดือนกันยายนเนี่ยนะครับถ้ายังไม่ได้ใช้คือใช้ได้หนึ่งรอบต่อหนึ่งไตรมาสนี้นะนี่เป็นไตรมาสที่สามนะก็จะได้รับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็สามารถที่จะใช้เป็นส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มได้นะครับในส่วนของการเดินทางนะครับผมก็ยังมีหมวดนี้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลดนะครับค่าบขสห้าร้อยบาทต่อเดือนค่ารถไฟนะครับผมห้าร้อยบาทต่อเดือนนะครับรวมไปถึงค่ารถไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ แอล อาร์ หรือว่าขสมกนะฮะก็จะได้รับห้าร้อยบาทต่อเดือนเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือวันที่หนึ่งสิงหาคมก็มีภาพประมาณนี้นะครับต้องบอกนิดนึงว่านะในเรื่องของสวัสดิการวันที่หนึ่งเนี่ยอันเนี้ยนะครับถอนเป็นเงินสดไม่ได้ท่านจะต้องนะครับในเรื่องของการใช้เนาะตามเงื่อนไขคือไปรูดนะครับไม่ว่าจะเป็นการรูดซื้อสินค้าไม่ว่าจะเป็นการรูดนะครับเพื่อได้รับส่วนลดอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะใช้ตามประมาณแบบนี้นะครับแล้วก็สะสมไม่ได้เนาะรายการวันที่หนึ่งนะครับใครที่ได้รับสิทธิ์อยู่ยังใช้ได้ปกติอยู่นะยังใช้ได้ปกติอยู่นะครับใช้ได้ไปจนถึงนู่นแหละฮะเดือนกันยายนนะครับ วันที่สิบห้าสิงหาคมเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะที่ต้องบอกว่าพิเศษเพิ่มเสริมขึ้นมาแล้วกันนะครับแยกออกจากกันกับ หมวดตะกี้นี้ที่ผมแบ่งปันไปก็คือเบี้ยยังชีพพิเศษของผู้สูงอายุอันนี้แยกออกจากกันนะครับสำหรับคนที่นะต้องบอกว่าเป็นผู้สูงอายุแล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้ตรงนี้เพิ่มเติมอีกนะในวันที่สิบห้าสิงหาคมคืออะไรเขาเรียกว่าเป็นเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนี่แหละในเรื่องของการช่วยยังชีพนะครับอันนี้เขาก็มีการจ่ายนะครับนะไปจนถึงเดือนกันยายนเพราะฉะนั้นในเรื่องของวันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับก็แบ่งเป็นสองกลุ่มตามเขาเรียกว่ารายได้นะครับผมก็คือห้าสิบบาทหรือว่าหนึ่งร้อยบาทอ่ะอันนี้ก็ต้องบอกว่าใครที่เป็นผู้สูงอายุโอ้โหรับหลายเบิ้ลนะนะครับไม่ว่าจะเป็นเบี้ยยังชีพนะครับเบี้ยยังชีพพิเศษถูกไหมใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จัดอีกโอ้โหนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่มาช่วยในเรื่องของการนะครับเอ่อเขาเรียกค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพนะครับอันนี้คือวันที่สิบห้าสิงหาคมนะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับไปต่อในเรื่องของวันที่สิบแปดสิงหาคมนะครับก็สองรายการสำหรับใครที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามีการเข้าวัตถุประสงค์หรือตามเงื่อนไข ประจำเดือนนะครับวันที่ สิบแปด สิงหาคมเนี่ยเขาก็จะไปดูข้อมูลนะครับในเดือนกรกฎาคมว่าค่าไฟฟ้าเนี่ยท่านใช้จ่ายนะครับผมไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนไหมนะครับผมเงินคืนนะครับค่าน้ำประปานะครับไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนหรือไม่ในเดือนกรกฎาคมนะครับถ้าตรงตามเงื่อนไขนะครับวันที่ สิบแปด สิงหาคมเนี่ยเขาก็จะอะไรครับมาโอนเงินให้นะครับผมนะอ่านี่ก็เป็นลักษณะของวันที่ สิบแปด สิงหาคมสำหรับคนที่มีสิทธิ์หรือว่าลงทะเบียนนะครับในเรื่องของบัตรคนจนนี้อยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกว่าสามารถไปกดเป็นเงินสดออกมาได้นะนะครับแล้วก็สะสมใช้ไปในเดือนถัดไปได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นการอัปเดตกันนะแล้วก็อีกหนึ่งรายการนะครับสำหรับผู้พิการที่ได้รับเบี้ยผู้พิการอยู่แล้วนะครับในวันที่ สิบ สิงหาคมเนี่ยนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผมท่านก็จะได้รับในส่วนของเบี้ยพิการอีก สองร้อย บาทนะครับโอนเข้าไปในนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะครับถอนเป็นเงินสดได้แล้วก็สะสมนะครับใช้ในเดือนถัดไปได้อ่ะอันนี้ก็เป็นรายการใหญ่ๆนะครับผมที่จะดำรงถึงในส่วนของอะไรครับจ่ายไปจนถึงเดือนกันยายนเนี่ยนะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมบัญชีกลางด้วยนะครับถ้าใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลนะสามารถโทรไปที่ call center ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ได้นะอ่านี่ก็เป็นลักษณะนะครับในเรื่องของกำหนดนะการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับในวันที่หนึ่งวันที่สิบห้า สิบแปด แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมอัปเดตประมาณนี้นะครับทีนี้มาเจาะลึกกันนิดนึงสำหรับใครท่านที่ติดตามนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ต้องบอกว่ามีรายละเอียดที่น่าสนใจสำหรับโครงการการลงทะเบียนนะนะครับซึ่งเขานะครับมีการระบุชัดเจนแล้วนะว่านะครับในเรื่องของการลงทะเบียนเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นสองกรณีนะครับท่านนะเดี๋ยวไงอาจจะขึ้นช่วงท้ายให้ดูว่านะครับในเรื่องของการแบ่งเนี่ยแบ่งอย่างไรในส่วนของกรณีที่หนึ่งนะครับเขาจะแบ่งอย่างนี้เลยนะครับก็คือว่าผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับไม่มีครอบครัวพูดง่ายๆคือโสดนะพูดง่ายๆคือโสดสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้เลยโดยไม่ต้องยื่นเอกสารประกอบนะที่หน่วยรับลงทะเบียนหรือหน่วยรับลงทะเบียนที่กำหนดไว้นะอันนี้เพราะฉะนั้นใครที่โสดนะครับสามารถที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมอ่านี้มีข้อมูลเพิ่มเติมกันละนะครับกรณีที่สองหมายถึงกลุ่มผู้ลงทะเบียนที่เข้าร่วมโครงการนะครับมีครอบครัวนะทีนี้คำว่ามีครอบครัวเนี่ยหมายถึงอะไรผู้ที่จดทะเบียนสมรสนะครับหรือว่าผู้ที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่อยู่ในสถานะบิดาหรือว่ามารดาของบุตรนะครับโดยกำเนิดนะให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์แล้วก็ยื่นแบบฟอร์มการลงทะเบียนพร้อมเอกสารหลักฐานที่หน่วยรับบริการลงทะเบียนที่กำหนดไว้ นะนะฮะนี่ก็คือเป็นกลุ่มที่สองที่แยกออกจากตะกี้นี้นะครับอ่ะเห็นไหมเริ่มมีรายละเอียดเพิ่มเติมละสำหรับในเรื่องของเอกสารเนี่ยนะครับเขาระบุไว้ว่านะครับจะต้องมีการเซ็นสำเนาเอกสารทุกฉบับต้องได้รับลงนามรับรองสำเนาถูกต้องทุกฉบับด้วยนะอันนี้สำคัญนะนะครับก็ถือว่ามีการอัปเดตข้อมูลกันอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเวลาเราอยู่กลุ่มไหนอย่างไรเนี่ยนะครับก็จะได้นะครับเข้าใจกันนะครับทีนี้ในส่วนของการเปิดในการลงทะเบียนอย่างที่บอกครับไม่ว่าจะเป็นผ่านเว็บไซต์เขาก็มีระบุเว็บไซต์นะครับผมซึ่งก็จะมีเว็บไซต์นะครับของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะฮะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปติดตามอีกทีหนึ่งว่าหน้าตาเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับส่วนหน่วยงานที่เปิดรับลงทะเบียนนะครับเขาก็ระบุไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับธนาคารกรุงไทยทุกพื้นที่นะครับสาขาเลยนะครับสำนักงานคลังจังหวัดนะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรวงเล็บธกสนะครับก็ได้ธนาคารออมสินนะครับนะทุกพื้นที่นะครับสาขาเลยแล้วก็ที่ว่าการอำเภอในจังหวัดนะครับผมนะแล้วแต่จังหวัดอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของหน่วยต่างๆนะครับทีนี้หลายท่านก็ถามว่าเอ๊ะกำหนดการลงทะเบียนเนี่ยระบุชัดหรือยังนะครับผมก็ต้องบอกว่าในข้อมูลเนี่ยนะครับประมาณกลางเดือนสิงหาคมนะกลางเดือนสิงหาคมไปจนถึงนู่นแหละครับนะเดือนกันยายนอันนี้ก็เดี๋ยวเราดูวันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นวันไหนนะครับเขาบอกว่ากลางเดือนเนาะเดี๋ยวมีรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงในเรื่องของการเปิดลงทะเบียนนะครับเพราะฉะนั้นมาขยายความอีกนิดหนึ่งเพื่อให้กับทุกท่านได้เข้าใจตรงกันนะครับเขาบอกว่าการลงทะเบียนแบ่งเป็นสองกรณีนะกรณีที่หนึ่งก็คือนะครับสำหรับนะผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับไม่มีครอบครัววงเล็บโสดนะอันนี้ชัดเจนนะนะครับสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมเว็บไซต์ที่ว่าคืออะไรเว็บไซต์ชื่อว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะส่วนวิธีการลงยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับในเรื่องของรายละเอียดนะครับประมาณการเดือนสิงหาคมนะผู้ที่นะครับผมคิดว่าเราน่าจะผ่านคุณสมบัติจริงๆเนี่ยก็แนะนำอย่างนี้แล้วกันนะนะครับท่านสามารถลงไปก่อนนะฮะส่วนผ่านไม่ผ่านเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรครับในส่วนของผู้ตรวจสอบนะเอาเป็นว่าแนะนำลงไปก่อนนะผ่านไม่ผ่านเดี๋ยวให้ผู้ตรวจสอบเขาคัดกรองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือในส่วนของกรณีที่หนึ่งหรือกลุ่มที่หนึ่งนะครับกลุ่มที่สองนะครับก็คือผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเนี่ยมีครอบครัวแล้วนะครับพูดง่ายๆนะก็คือคนที่เขาเนี่ยนะครับจดทะเบียนสมรสนะก็คือมีครอบครัวจดทะเบียนสมรสแล้วก็ ทั้งไม่ได้จดก็ด้วยนะแต่มีครอบครัวคือสมรสอยู่ในสถานะนะบิดาพ่อใช่ไหมหรือว่ามารดาคือแม่คุณพ่อคุณแม่นะของบุตรโดยกำเนิดนะครับให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้แล้วก็สิ่งที่แตกต่างจากกรณีที่หนึ่งคืออะไรฮะเราจะต้องนะครับผมยื่นแบบฟอร์มการลงทะเบียนนะครับนะพร้อมเอกสารหลักฐานที่ หน่วยรับลงทะเบียนที่กำหนด เพราะฉะนั้นในเรื่องของแบบฟอร์มต่างๆเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตไปดูข้อมูลให้ว่าเฮ้ยมันมีแบบฟอร์มแบบไหนอย่างไรที่ท่านจะต้องไปทำการกรอกต่างๆถูกไหมครับแต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าท่านยื่นผ่านเว็บไซต์ได้และที่สำคัญท่านต้องยื่นแบบฟอร์มการลงทะเบียนพร้อมเอกสารหลักฐานด้วยนะครับเอกสารดังกล่าวในการลงทะเบียนนะครับผมก็สามารถรับได้ที่หน่วยการลงทะเบียนอย่างที่บอกนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรครับธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินนะครับสำนักงานคลังจังหวัดนะครับที่ว่าการอำเภอธนาคารธกสอย่างนี้เป็นต้นนะครับสามธนาคารกับสองสถานที่นะครับก็คือย้ำอีกครั้งนะธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินนะครับธนาคารธกส แล้วก็สำนักงานคลังจังหวัดนะครับรวมไปถึงที่ว่าการอำเภอในจังหวัดของท่านด้วยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นการเจาะลงรายละเอียดให้นะครับผมนะส่วนวันที่ลงทะเบียนนะครับก็ประมาณกลางเดือนสิงหาคมนะครับนะเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นวันที่สิบห้าสิงหาคมหรือไม่อย่างไรนะอันนี้ก็เดี๋ยวติดตามรายละเอียดมาให้เอาละก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่มาอัปเดตกันวันนี้ให้กับสมาชิกท่านเนี่ยนะครับได้รับทราบข้อมูลกันนะเดี๋ยวยังไงถ้ามันมีรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวมาแบ่งปันแล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับผมให้กับท่านได้ติดตามเข้าใจนะครับรวมไปถึงได้นะครับเตรียมพร้อมนะเกี่ยวกับการดำเนินการเนาะสิทธิสวัสดิการของรัฐที่เกิดขึ้นนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมภาพประมาณแบบนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะแล้วก็ถ้ามีข้อมูลอื่นใดคอมเมนต์แนะนำเนี่ยก็พิมพ์มาใต้คลิปนี้ได้เลยก็ยินดีที่จะไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมกันนะครับผมก็ขออนุญาตอัปเดตภาพประมาณแบบนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ